เจ้าออกจากสามเณรก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้เกียรติ ท่านมาทางนี้เลยครับหยิบดอกไม้จันทร์ตรงนี้แล้วไปวางแล้วก็ลงด้านหน้าเพื่อทางเจ้าภาพมีของที่ ตอบแทนคำขอบคุณไว้มอบให้กับท่านนะครับ ท่านมีของตอบแทนคำขอบคุณท่านลงด้านหน้าเลยครับท่านขึ้นมาด้านนี้ ขึ้นมาแล้วหยิบดอกไม้จันทร์ตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ในนามของเจ้าภาพต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับและก็ในวันนี้วันที่31ธันวาคม พรุ่งนี้ วันที่30ธันวาคมพรุ่งนี้31ธันวาคมนะครับวันสิ้นปี นะครับแล้วก็ต่อด้วย1มกราคม2568แต่ว่าเดือนนี้นั้นหวยออกวันที่2นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มาร่วมวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ในวันที่2นี้เพื่อเป็น สิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับ ปีใหม่ของทุกคน นะครับเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งและก็ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับท่านกรุณาให้เกียรติมาร่วม แม้ว่าการตั้งศพบำเพ็ญกุศลนั้นเพียง2 คืนนะครับ เนื่องจากว่า ด้วยข้อจำกัดถ้าไม่เช่นนั้นจะต้อง ลากยาวไปหลังปีใหม่นะครับก็เลยจำเป็นนะแต่อย่างไรก็ตามก็มีการสวดพระอภิธรรม ครบและก็เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพบุรุษเคยปฏิบัติกันมานะครับทุกท่านก็ได้กรุณามาร่วมในการบำเพ็ญกุศลศพและวันนี้ก็มาร่วมในการฌาปนกิจศพ เจ้าภาพซาบซึ้งและก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่กรุณามาร่วมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวทุกท่านที่เดินทางกลับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับมีสิ่งใดที่พลาดพลาด บกพร่องต้องขออภัยแม้แต่การทักทายท่านอาจจะได้ไม่ทั่วถึงการบริการต่างๆคงจะไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยในสิ่งที่บกพร่องทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ ขอเรียนทุกท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า บอกคุณไปยังทุกท่านว่าการ ให้ทานไฟ ปีนี้นะครับของวัดเสนาราม ตรงกับวันที่ 17 นะครับ ทำบุญให้ทานไฟ ของ วันที่ 17 มกราคมนะครับ17 มกราคมนะครับขอบคุณไปยัง พุทธศาสนิกชนนะครับ ขอท่านโชคดีนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับขอบคุณ